สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัด เขียนโดยคุณสันติสุข มะโรงศรีมานำเสนอครับ ซากโกงจำนำข้าว เสียหายจนเม็ดสุดท้าย หนึ่งในการตัดสินใจที่ถูกต้องของรัฐบาลปัจจุบัน คือการไม่ทำโครงการจำนำข้าว แบบที่เคยทำสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เพราะจนบัดนี้ รัฐบาลยังต้องตั้งงบประมาณใช้หนี้แก่ธกส.จากการที่ให้ธกส.ออกเงินดำเนินการโครงการรับจำนำข้าวไปก่อน ปัจจุบัน ก็ยังเหลือหนี้สินอีกกว่า 200,000 ล้านบาท 1. ล่าสุด องค์การคลังสินค้าหรืออคส.เตรียมเปิดประมูลข้าวล็อตสุดท้าย ที่ผู้ชนะประมูลไม่มาชำระเงินบอกเลิกสัญญา ยื่นดำเนินคดีและนำมาประมูลใหม่ โดยเปิดให้ผู้สนใจเข้าดูสภาพข้าวถึง 29 มกราคมนี้ ยื่นซองคุณสมบัติ 31 มกราคม เปิดซอง 8 กุมภาพันธ์ และส่งมอบข้าวให้เสร็จภายใน 31 มีนาคมนี้ นายเกรียงศักดิ์ ประทีปวิศรุต ผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าระบุว่า หากสำเร็จจะเป็นการปิดจ็อบระบายข้าวที่จำนำมาทั้งหมด น่าสังเกตว่าที่ผ่านมา เคยมีการประมูลข้าวเหล่านี้ไปแล้ว 3 ครั้ง แต่ก็มีปัญหาการชำระเงิน ในปี 2557 2558 และ 2563 ทุกครั้งมีปัญหาการชำระเงินก่อนรับมอบสินค้า จนต้องบอกเลิกสัญญาพร้อมดำเนินคดีและประมูลใหม่ กรณีนี้สะท้อนชัดถึงปัญหาและภาระในการบริหารจัดการจากโครงการจำนำข้าว ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ ซึ่งสร้างภาระและบางส่วนก็เกิดการทุจริตในการระบายข้าวแบบ G2K ทำให้โครงการขาดทุนมากกว่าที่ควรจะเป็น เกิดความเสียหายร้ายแรง เกิดภาระทางการคลังที่รัฐบาลชุดต่อๆมาต้องใช้เงินแผ่นดินไปจ่ายชดเชยภาระหนี้จากโครงการจำนำข้าวจนถึงปัจจุบัน 2. อดีตนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยชี้แจงในสภาว่า โครงการจำนำข้าวในอดีตสร้างภาระหนี้ไว้ 957,000 ล้านบาท เมื่อหมดสมัยรัฐบาลลุงตู่ ยังคงเหลือหนี้จำนำข้าวอยู่กว่า 200,000 ล้านบาท โดยรัฐบาลลุงตู่ใช้หนี้ไปแล้วกว่า 6.6 แสนล้านบาท ทั้งระบายข้าวใช้หนี้และตั้งงบประมาณใช้หนี้ รัฐบาลปัจจุบันก็ต้องตั้งงบทยอยชำระหนี้ต่อไปจนกว่าจะหมด และถ้ายังไม่สามารถระบายข้าวหมดเสียทีก็จะมีภาระค่าใช้จ่ายค่าเช่าโกดังค่าเก็บรักษาข้าว 3. ทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกแจ้งข้อหาทุจริตข้าว G2G เก๊ล็อต 2 แต่สุดท้ายปปช.ยกคำร้อง แต่นักการเมืองและพ่อค้าข้าวกลุ่มที่โดนศาลพิพากษาคุกไปแล้วในล็อตแรกก็โดนคดีกันระนาว 4. กรณีอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร นักการเมืองบางกลุ่มพยายามจะบิดเบือนผสมโรงมั่วนิ่ม ฟอกขาวให้อดีตนายกยิ่งลักษณ์หลังศาลปกครองกลาง พิพากษาเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ให้ยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวนกว่า 3.5 หมื่นล้านบาท อ้างทำนองว่า ยิ่งลักษณ์ไม่มีความผิดไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่มิชอบไม่ต้องรับโทษจำคุก 5 ปีแล้ว บางคนมั่วไปไกลถึงขนาดฟอกข่าวว่า โครงการจำนำข้าวไม่มีการทุจริตที่ผ่านเป็นการปั้นเรื่องใส่ร้าย ในความเป็นจริง ที่ศาลปกครองกลางพิพากษาไปนั้นซึ่งคดียังไม่ถึงที่สุด เป็นเรื่องค่าสินไหมทดแทน ส่วนคดีความผิดทางอาญาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิพากษาลงโทษจำคุกยิ่งลักษณ์ 5 ปีไปก่อนหน้านี้คดีถึงที่สุดแล้ว การที่ศาลปกครองกลางสั่งให้เพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังและคำสั่งอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่อง ศาลปกครองกลางไม่ได้เพิกถอนคำสั่งพิพากษาศาลฎีกาและไม่มีอำนาจจะไปเพิกถอนซึ่งศาลปกครองไม่มีอำนาจชี้ขาดว่าใครโกงหรือไม่โกง หลังจากนี้ ยังต้องคอยดูว่าศาลปกครองสูงสุดจะพิพากษายืนตามศาลปกครองกลางหรือแก้คำพิพากษาของศาลปกครองกลาง 5. ทำไมศาลฎีกาจึงพิพากษาลงโทษจำคุกยิ่งลักษณ์ 5 ปี ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษาคดีหมายเลขดำอม 22/2558 กรณีละเลยไม่ดำเนินการระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าว ลงโทษจำคุกยิ่งลักษณ์ 5 ปีคดีถึงที่สุดแล้ว ศาลฎีกาชี้ว่าการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกทั้ง 5 ฤดูการผลิต แม้ว่าจะพบความเสียหายหลายประการ เช่นการสวมสิทธิ์การรับจำนำ การนำข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านมาสวมสิทธิ์ ข้าวสูญหายการออกใบประทวนให้ชาวนาอันเป็นเท็จการใช้เอกสารปลอมการโกงความชื้นและน้ำหนักเพื่อกดราคารับซื้อจากชาวนา ข้าวสูญหายจากโกดัง ข้าวเสื่อมสภาพข้าวเน่าและข้าวไม่ตรงตามมาตรฐานกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งมีรายงานจากการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศรวม 105 คดี แต่เป็นความเสียหายที่เกิดจากฝ่ายปฏิบัติ จำเลยในฐานะประธานกขช.ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเพื่อป้องกันความเสียหายไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มโครงการ อีกทั้งเมื่อพบความเสียหายดังกล่าวในขณะดำเนินโครงการ ก็ได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติเป็นระยะระยะ เพื่อป้องกันความเสียหายแล้ว กรณีความเสียหายในส่วนนี้ยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ แต่ในกรณีการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐในสัญญา 4 ฉบับพบว่า มีการแก้ไขสัญญาในยุคที่มีนายภูมิสารผล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายบุญทรงเตริยาภิรมย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานคณะอนุกรรมการระบายข้าว และยังทำในรูปแบบการซื้อขายหน้าคลังสินค้าซึ่งไม่ใช่การซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐ และยังใช้สกุลเงินบาทในการซื้อขายซึ่งเป็นพิรุธ ประกอบกับไม่พบว่ามีการส่งข้าวไปยังจีน แต่ในสัญญากลับระบุการซื้อขายข้าวนับล้านตันทั้งที่มีการนำข้าวออกไม่เท่ากับที่สัญญาระบุไว้ และเป็นการขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่รับจำนำ ทำให้เอกชนได้รับประโยชน์จากส่วนต่างในราคากว่า 3,000 บาทต่อตัน โดยยังปรากฏข้อเท็จจริงว่า บริษัทเอกชนในกลุ่มของนายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือเสี่ยเปียงที่มีความสนิทสนมกับนายทักษิณพี่ชายของจำเลยก็ได้รับประโยชน์จากพฤติการที่สมอ้างว่าสัญญาระบายข้าวเป็นแบบรัฐต่อรัฐ สำหรับความเสียหายอันเกิดขึ้นจากการทุจริตในขั้นตอนระบายข้าว โดยการแอบอ้างทำสัญญาขายแบบรัฐต่อรัฐ ข้อเท็จจริงรับฟังเป็นยุติได้ว่า จำเลยรับรู้จากการแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง การตั้งกระทู้ถามสดกระทู้ทั่วไปการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายข้าราชการการเมืองและข่าวสารจากสื่อมวลชน ยิ่งกว่านี้ก่อนเริ่มโครงการรับจำนำข้าว ทั้งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานปปช.ได้มีหนังสือแจ้งเตือนและให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการนำเอานโยบายรับจำนำข้าวไปดำเนินการปฏิบัตินั้นจะมีผลกระทบต่องบประมาณแผ่นดิน และการทุจริตในขั้นตอนต่างๆให้จำเลยทราบเป็นระยะระยะ แต่จำเลยกลับไม่ได้ติดตามกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด ในส่วนการระบายข้าวที่แอบอ้างว่าเป็นการขายแบบรัฐต่อรัฐก็เช่นเดียวกัน จำเลยมีเวลาเพียงพอที่จะยับยั้งการส่งมอบข้าวตามสัญญาที่ยังไม่ได้ส่งมอบไว้ก่อนก็ย่อมกระทำได้ตามอำนาจหน้าที่ แต่จำเลยในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลและประธานกขช.ซึ่งมีอำนาจหน้าที่โดยตรง ในการควบคุมตรวจสอบกำกับดูแลการปฏิบัติตามนโยบายวางมาตรการโครงการที่อนุมัติไปแล้วทั้งมีอำนาจสั่งการข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมในการกำกับดูแลการระงับยับยั้งหรือแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะการทุจริตในขั้นตอนการระบายข้าว แต่จำเลยกลับมีพฤติการในการละเว้นหน้าที่ตามกฎหมาย ส่อแสดงเจตนาออกมาโดยแจ้งชัดอันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่นายบุญทรงกับพวกแสวงหาผลประโยชน์จากโครงการรับจำนำข้าว โดยการแอบอ้างนำบริษัท GSSG และบริษัทไหหนานเกรนเข้ามาทำสัญญาซื้อขายในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดตามประกาศของกรมการค้าภายใน แล้วมีการหาประโยชน์ที่ทับซ้อนโดยทุจริตได้ข้าวส่วนต่างจากราคาข้าวตามสัญญาซื้อขาย 4 ฉบับ อันเป็นการแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบการเงินการคลังของประเทศและเกิดผลกระทบต่องบประมาณแผ่นดินโดยตรง ถือได้ว่าเป็นการกระทำทุจริตต่อหน้าที่ในความหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 มาตรา 4 ซึ่งบัญญัติให้ความหมายคำว่าทุจริตต่อหน้าที่คือการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่งหรือหน้าที่ หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือมีหน้าที่ทั้งที่ตนมิได้มีตำแหน่งหรือหน้าที่นั้น หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่ ทั้งนี้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบสำหรับตนเองหรือผู้อื่น ดังนั้นการกระทำของจำเลยจึงเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งโดยทุจริต เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่กระทรวงการคลังประเทศชาติหรือผู้ใดผู้หนึ่ง อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2542 มาตรา 123/1 กล่าวโดยสรุปจำนำข้าวยุคยิ่งลักษณ์เป็นโครงการโคตรโกง บัดนี้หากสามารถระบายข้าวเม็ดสุดท้ายออกไปได้ ก็จะเป็นการปิดฉากโครงการอภิมหาทุจริตไปเสียที เพราะจะได้หมดสิ้นภาระค่าใช้จ่ายดูแลข้าวต่อไป คงเหลือคืออัตราดอกเบี้ยหนี้สินจำนำข้าวที่จะต้องใช้คืนหนี้แก่ธกส.ต่อไป รวมอีกกว่า 200,000 ล้านบาท ซึ่งทยอยใช้หนี้ปีละ 2-3 หมื่นล้านบาททุกๆปี เป็นโครงการคิดใหญ่โกงคำโตส่งหลายคนเข้าคุก บางคนสงสัยว่าหากปล่อยให้ทำโครงการจำนำข้าวทักษิณคิดเพื่อไทยทำไปเรื่อยๆผลจะเป็นอย่างไร แน่นอนว่ายอดผลขาดทุนก็จะบานปลายไปเรื่อยๆเพราะเอาเงินไปซื้อข้าวมาในราคาแพงกว่าตลาดทุกๆปี แล้วก็ขายข้าวในราคาต่ำกว่าตลาดทุกๆปี นับวันจะยิ่งตูดขาดภาระหนี้สินที่ติดค้างธกส.ก็จะมากขึ้นทุกๆปีมากกว่านี้อีก ในส่วนราคาข้าวในตลาดโลกหากไม่มีข้าวจากไทยส่งออกไปก็มีข้าวจากประเทศอื่นๆซึ่งเป็นผู้ค้ารายใหญ่กว่าไทย พร้อมเพิ่มการส่งออกไปทดแทนประเทศไทยและตลาดคาร์โบไฮเดรตในโลกก็พร้อมจะเปลี่ยนไปบริโภคอย่างอื่นทดแทนข้าวได้อย่างรวดเร็วง่ายดาย ผลต่อประเทศไทยจึงมีแต่เจ๊งกับเจ๊งอย่างไม่ต้องสงสัย ยิ่งปล่อยให้มีการทุจริตโกงกินตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ยิ่งเพิ่มผลขาดทุนและความเสียหายแก่ประเทศชาติส่วนรวม จนวันนี้รัฐบาลยังต้องทยอยใช้หนี้ติดค้างจากโครงการเพื่อไทยคิดใหญ่สมัยจำนำข้าวอีกกว่า 200,000 ล้านบาท ปีละ 2-3 หมื่นล้านบาททุกๆปี สังคมไทยควรเรียนรู้และยกให้เป็นอุทาหรณ์ว่า อย่าให้มีโครงการทุจริตโกงกิน สร้างความเสียหายแก่ประเทศชาติเช่นนี้อีกเป็นอันขาด สันติสุข มะโรงศรี Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอโทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ